ป้าสาวติดตัวนี้นะแฮงงามพุ่นนะทรงสลาบอยู่พุ่น
คักขนาดเนาะเอ้ยลุงเนาะ
คักเลย งามขนาดนั้น ป๊าดพุ่นนะ จ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า มาหาแหนงหน่อไม้อีกเช่นเคยจ้า มากับน้องสาวอยู่ด้วยจ้าสาวติด
สวัสดีค่ะ มาหักหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง
ในหลังบ้านเพื่อนนะจ๊ะ งามขนาดเนาะสาวติดเนาะ สะออนสะออนพี่น้อง แหนงกินได้หมดเลยนะ
มันสูงเนาะ
ยาวไวขนาดเนาะสติเนาะ
จ้า
เบิ่งหักหน่อยเดียวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหลายขนาดนี้มีแต่แหนงงามๆเนาะสาวติดเนาะ
จ้า
แต่แหนงงามๆเอ้า เห็นไหมอยู่ในหลืบพุติ
อยู่ในหลืบ
นี่สาวติดแหนงนี่ก็เอาได้คือกันนั่นแหละ พอดีเลยเฮา ไปทางใดก่อน
พูดทางเทิงพู้น
ทางเทิงปะ บอกปีนทำไมอีกแล้วนะ
ปีน ปีนเอา
ปีนอีกแล้ว ปีนอีกแล้วพี่น้อง ปีนอีกแล้วพุ่นนะ บ่ปีนบ่ได้จ้ะพี่น้อง สั่นสำลาบอยู่ข้างบนพุ่นจ้ะ เนาะสาวติดเนาะ
จ้ะ
อยู่สูงขนาดพี่น้อง
อยากกินของแซ่บต้องลงทุนเด้อ
<laughs> ปานสาวลุงปีนขึ้นมือหัน โอ้ย สูงกว่านี้สาวติดเอ้ย สาวลุงปีนมื้อนั้นนะ ลาบ คำลาบหมูกับไอ้ลาบเนื้อบ่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้องสาวลุง แหนงหน่อไม้นี่อาหารหลักเลยเด้อจ้ะ โอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอนพี่น้อง ระวังเด้อสาติดเอ้ย
มันเป็นปีนขาสั่น
<laughs> บ่เป็นอย่างดอก เหน่งซ่องสำลาบอยู่ ยาวขนาดเนาะต้นนี้เนาะ ยังอีกนิดหน่อยสาติด นั่นน่ะนั่นน่ะเอง เอา มันระเบิดสติด ยังบ่ อยู่สูงขนาดเลย เบิ่งจ้ะเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นถึงเมื่อกี้นี่พี่น้อง จะแหน่งงามๆเนาะสติดเนาะโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง
พอดีเลย แบบนี้บ่ต้องทุบ
มักกินเนาะ ผลพี่น้องหน่อยเดียวได้เนี่ย ฮักแป๊บเดียวจ้ะ เบิ่งกันต่อจ้ะพี่น้อง ใช่
กำลังออก
โอ้หน่อเนาะสติเนาะ ความงาม สติต้องทางออกบ่บัดนี้
ทางออกให้มันปรุงใหม่
ดู ทางออกนะ
เอามันใช้เป็น
เอาเลยบ่ นี่นะ เพิ่นกำลังออกเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นตัดแต่งไว้เนาะ เด้อ พี่น้อง เริ่มหน่อใหญ่เนาะสติเนาะ เอาไว้ก่อนเนาะไว้ให้ยาวก่อนเนาะค่ะค่อยกิน
หน่อมันบ่แซ่บปานใด
หน่อบ่แซ่บบ่สติบ่ เจ้าบ่มักติ
บ่ มักแหนง
เหนียงแซ่บกว่าเนาะ
แหนงแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บมือหันสาวลุงขึ้น ป้าสาวติดตัวนี้นะแห้งงามพุ่นน่ะส่งสลาบอยู่พุ่น
คักขนาดเนาะเออลุงเนาะ
คักเลย งามขนาดบ่ วัดพุ่นน่ะ ไปทางไหน เดี๋ยวแป๊บนึงสาวติด เอาคุก่อนนะเจ้า
ขึ้นแล้ว
ไป อ่อนเหน่งนะ มึงพี่น้องแห้งหลายทางนี้พุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เก็บแล้วต้องฟันลงอีกมันว่าสติด
จ้ะ
เผื่อจะได้กินอีกเนาะแตกแหนงเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น ได้กินตลอดปีเลยเด้
ยังโอ้ย ยังบ่หมดเด้อจ้ะนี่พุ่นข้างบนเป็นยังซับซ่องซับลาบอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
ถึง
ได้ปะ
บ่มีหม้องเหยียบ
นะ เดี๋ยวสาธิตเพิ่นจะขึ้นอีกพี่น้อง ผู้สาวขึ้นต้นไม้อีกแล้วรอบนี้
สอง
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มาได้มันปะ
อืมจ้ะ
ยังอยู่ได้จ้ายังอยู่พี่น้องยังอยู่ ยังบ่หมดเลย ยังอยู่เด้อจ้าคน พี่สาวติด นี่กับแม่นี่ ข้างในเอาได้หมดเลยคน สองสำลาอยู่พี่น้อง รุ่นนี้บ่ต้องทุบเลย ปอกๆแล้วต้มเนาะสาวติดเนาะ
จ้ะ
พี่ เห็นปะข้างใน ดิข้างในเลย เริ่มค่ำแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เพิ่งเลิกงานเนาะ สาวติดบ่เห็นบ่ นี่นะ ยาวมาเลยเนาะ มันระบ่เอา ก็เอาได้สาวติด เนี่ยโดนนี่พี่น้อง ดิสาวติดอยู่ในเนี่ย
เออ
บ่เห็นเลยว่า
เบิดแล้วบ่ข้างใน
มันระบ่
เบิดแล้ว
ลอดตาก็มีด้วยเนาะ หักเพลินๆนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยแหนงหน่อไม้ สาวติดพี่น้อง เตรียมถังแล้ว พี่เล่เนาะสาวติดเนาะ
หน่อกำลังออกเลย
ใส่ ข้างในบ่ โอ้ยสาวลุงบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
ข้างในบ่ เด้ เด้ โอ้อยู่ในพุ่น โอ้ยไผสิไปเห็นเนาะพี่น้องแต่พี่น้องมันก็จักเห็นบ่เห็นสาวลุงยังบ่เห็นเนาะ อยู่ลึกพ่นเนาะสาวติดหมู่พี่น้อง เก็บไปกินทีหลังจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อใหม่เฮาสิพามาฮักแหนงหน่อไม้อีกจ้ะพี่น้อง น้องสาวติดเนาะปุ่น
จ้า
อันนี้ก็เหลือกินแล้วจ้ะ ปุ่นนะ เต็มถังพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไป